สิกากรณียาตาโกสเรณัาตาสันตปะทานอาติสเิจะสกโกชวะจโสโอชวะจโสวะชวะสัมโอทวานติมา สันตุสัจจะสุภรกิจะปางเกตตัวจะสาราหูกบวมเิสังเตพระฤทโยจะนิปวานตัวจะอาปางขัดพวตุเรสุอนันติตัวน่าจะโทนทางสัมมาจะเรเกตเจเยนะเวโยปะเรโอปะวะเทยโยสุีโนอวะเทมิโนหตุสั